Porsche Panamera ก็จะเป็นคูเป้4ประตูที่ได้รับความนิยมในระดับหนึ่ง และคราวนี้ก็จะมีรุ่นที่ 3 คลอดออกมาแล้ว มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร ดีไซน์ภายนอกมองปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นรถค่ายอะไร ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้า Matrix LED ที่มาเป็นแบบ 4 ขีดที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็สามารถซื้อเป็นแบบ HD ได้ด้วยนะ พร้อมกับตัวกันชนหน้าในรุ่นหรูก็จะมาเป็นแบบตกแต่งสีเงินบริเวณซ้ายและขวา พร้อมกับช่องอะไรต่างๆที่จะดูใหญ่โตขึ้น รวมถึงช่องเหนือป้ายทะเบียนที่จะมาเป็นแบบกระจังหน้าในตัว แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันสปอร์ตจะมาพร้อมกับกันชนหน้าที่จะมีการปรับให้ดูดุดันขึ้นอีกเล็กน้อย ตกแต่งด้วยสีดำล้วนๆนะครับสำหรับด้านข้างแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับแนวกระจกที่ดูโค้งมน แล้วก็จะมีการเสริมด้วยโครเมียมพร้อมกับเส้นสายที่จะดูลู่ลมยิ่งขึ้น นอกจากนี้ล้ออัลลอยนั้นก็จะมีขนาดสูงสุดถึง 20 นิ้ว ส่วนลายล้อนั้นบอกเลยว่าหลากหลายมากๆเลย และแน่นอนว่ากระจกมองข้างนั้นก็จะมีฐานที่จะดูแปลกตาขึ้น ส่วนมือเปิดประตูก็จะคงเป็นดีไซน์ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ดึงเปิดปิดธรรมดาไม่ได้มาเป็นแบบซ่อนรูปเหมือนกับรถ EV หลายๆรุ่นสำหรับด้านหลังแน่นอนว่าไฟท้ายจะมาเป็นแบบ Full LED ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่จะมาเป็นแบบ LED เต็มรูปแบบเลยแหละพร้อมกับกระจกหลังก็จะมีดีไซน์ที่ดูแปลกตาขึ้นก็คือเจาะช่องซ้ายขวาแบบหลอกๆไว้ พร้อมกับตัวแผงทับทิมจะมาเป็นแบบยาวๆ และชายล่างตกแต่งด้วยสีดำพร้อมถ้อยเสียคู่ทั้งซ้ายและขวา นอกจากนี้สปอยเลอร์หลังด้านบนนั้นก็จะมาเป็นแบบแยกก็คือ เวลาขับรถเมื่อถึงความเร็วที่กำหนด สปอยเลอร์หลังก็จะกางออกมาแถมกางแยกอีกด้วยนะ เนี่ยนะครับนวัตกรรม Touring Coupe มันเป็นแบบนี้นี่เอง ขนาดตัวรถก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เข้าสู่ระบบ 5 เมตรจนได้ ซึ่งจะอยู่ที่ 5,052 มิลลิเมตร กว้าง 1,937 มิลลิเมตร สูง 1,423 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,950 มิลลิเมตร แม้ว่าขนาดตัวรถใกล้เคียงกับรุ่นเดิม แต่ความยาวฐานล้อเพิ่มขึ้นอีก 20 มิลสำหรับรุ่นฐานล้อยาวที่เน้นขายในจีนอย่าง Exclusive นั้นจะขยายความยาวเป็น 5,202 มิลลิเมตร สูงขึ้นเป็น 1,428 มิลลิเมตร แน่นอนว่าฐานล้อนั้นจะยาวขึ้นเป็น 3,100 มิลลิเมตรเรียกได้เลยว่าใครอยากได้ความสปอร์ตบนพื้นที่กว้างๆนั้นรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ Panamera ยุคนี้จะไม่ได้มีปุ่มเยอะเหมือนกับรุ่นก่อนแต่อย่างใด แต่คราวนี้ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบดิจิตอลมากขึ้น แน่นอนว่าตามคอนเซ็ปต์รถหรูจะมาพร้อมกับวัสดุนุ่มและตะเข็บต่างๆ แบบจัดเต็ม แต่คราวนี้ก็จะมีทั้งฝั่งผู้โดยสารที่จะมาพร้อมกับแผงตกแต่งสีดำเงา โดยจะมีจอตรงฝั่งผู้โดยสารขนาด 10.6 นิ้วสำหรับควบคุมระบบอะไรต่างๆ ได้อย่างอิสระจากจอกลาง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งจอกลางและมาตรวัดนั้นขนาดเท่ากันครับ 12.6 นิ้ว แถมตัวมาตรวัดนั้นก็จะมี Head Up Display มาให้อีกด้วย ในขณะเดียวกันจอกลางนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ระบบ Infotainment จากฝั่ง Porsche และลำโพง JBL 14 ตำแหน่ง ซึ่งสามารถเลือกเป็นแบบ Burmester Style Benz ก็ได้นะครับ ช่องแอร์ตรงกลางนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายและดูกลมกลืนมากๆ พร้อมกับไฟฉุกเฉินที่จะอยู่ตรงนั้น ส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบปุ่มสัมผัส และจะมีปุ่มกดต่างๆอีกเล็กน้อย แถมยังดูกลมกลืนกับห้องโดยสารอีกต่างหาก สังเกตดีๆนะครับว่าแผงสีดำนั้นก็จะมาเป็นแบบยาวๆเต็มๆกันเลย ส่วนในฝาปิดนั้นก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่จะมีกำลังไฟถึง 15 วัตต์ และที่วางแก้วน้ำที่จะเปิดโล่งก็คือว่าสามารถวางแก้วได้ทันทีเลย รวมถึงกล่องคอนโซลกลางที่จะใส่ของได้อย่างเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวพวงมาลัยเองนั้นจะไม่ได้ใช้ปุ่มสัมผัสเหมือนกับรถหลายๆรุ่น จะมาเป็นแบบปุ่มกดธรรมดาเลย และจะควบคุมได้ทั้งเครื่องเสียง ระบบความปลอดภัย และ cruise control ก็จะทำเป็นก้านแยกออกมาต่างหาก เช่นเดียวกับสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่ นอกจากนี้แป้น Paddle Shift นั้นก็จะมาเป็นแบบสีเงินอีกด้วย ซึ่งวัสดุนั้นไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไร แต่โทนสีภายในโดยรวมนั้นไม่ได้หมายความว่าจะมาเป็นแบบนี้ตลอดนะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาโทนสีแบบไหน ในเว็บไซต์ของ Porsche นั้นสามารถเข้าไป config ได้ตามใจชอบเลย ส่วนบนหลังคาจะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ไฟแผนที่แบบ LED แถมยังรองรับ Home Link อีกด้วย Home Link ก็คือว่าเวลาจะสั่งงานผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านปุ๊บ สามารถกดปุ่มจากในรถได้เลย ซึ่งอันนั้นส่วนให้กับฝั่งอเมริกาเท่านั้น และแผงบังแดดก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ และคนก็สงสัยว่าตรงกลมๆตรงคอนโซลกลางนั่นคืออะไร มันคือนาฬิกานั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกชั่วโมงกับนาทีเป็นแบบจอดิจิตอล แต่ถ้าเป็นแบบเข็มนั้นจะบอกในฝั่งของวินาทีแทน สำหรับเบาะหลังนั้นในรุ่นพื้นฐานจะมาพร้อมกับ Bucket Seat ที่จะรวมพนักพิงศีรษะกับลำตัวเข้าไว้ด้วยกัน และรูปทรงนั้นก็จะได้รับเป็นแบบสปอร์ตทั้ง 4 เบาะเลย ก็คือเบาะหน้ากับเบาะหลังนั้นดีไซน์จากใกล้เคียงกัน แถมมีที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้ว และช่องวางของอเนกประสงค์คั่นไว้ในเบาะหลังอีกต่างหาก โดยเบาะนั่งก็ยังคงเป็นแบบหุ้มหนังเช่นเคย แต่ทั้งนี้ก็จะมีฟังก์ชันทั้งปรับไฟฟ้าที่ในเบื้องต้นนั้นจะได้ถึง 14 ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเงินถึงเมื่อไหร่ปุ๊บ เบาะจะสามารถเลือกได้เป็น 18 ตำแหน่งก็ย่อมได้ พร้อมกับระบบเป่าอุณหภูมิลมร้อนลมเย็น และระบบนวดซึ่งจะให้ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเลย และข้างหลังนั้นก็จะมีม่านบังแดดทั้งประตูและบริเวณกระจกหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ 5 ที่นั่ง และดีไซน์ที่จะดูเรียบง่ายนั้น เขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดเงินถึงเมื่อไหร่ปุ๊บอยากได้อะไร เดี๋ยวเขาจัดให้ ระบบความปลอดภัยนั้นก็ให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ InnoDrive ที่จะทำงานร่วมกับ Radar Cruise Control และระบบอ่านป้ายจราจรและปรับความเร็วตามที่เขากำหนดไว้ ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนตั้งแต่เสียงเตือนยันล็อกรถไม่ให้ไปเป๋เลนอื่น รวมถึงไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ และถุงลมนิรภัยที่จะมีให้ถึง 10 ตำแหน่งแบ่งเป็นคู่หน้า ด้านข้างทั้ง 4 ตำแหน่ง ผ้านิรภัย และหัวเข่าคู่หน้า รวมถึงกล้องมองภาพด้านหลังที่สามารถสั่งเป็นแบบรอบทิศทางก็ย่อมได้ เพราะระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ที่จะสามารถสั่งงานผ่านรีโมทได้เรียกได้เลยว่าให้กันมาแบบครบครันกันเลยสำหรับเครื่องยนต์นั้นแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับเบนซินเทอร์โบคู่ 4.0 ลิตร V8 พร้อมระบบ Plug-in Hybrid กำลังรวมอยู่ที่ 680 แรงม้า แรงบิด 930 นิวตันเมตร โดยจะแบ่งเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 519 แรงม้า แรงบิด 770 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 25.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยจะชาร์จแบบ AC ได้เท่านั้น ซึ่งจะกำลังไฟอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ ใครที่คิดถึงเครื่องยนต์สันดาปก็จะมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.9 ลิตร V6 มาให้ กำลังอยู่ที่ 353 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบคลัตช์คู่ และขับเคลื่อน4ล้อทั้ง 2 เครื่องยนต์เลย จากที่ดูสเปคมาก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์กับคาเยน แต่ก็จะมีการปรับพละกำลังให้สอดคล้องกับตัวถังที่จะมีน้ำหนักเบาลง แน่นอนว่างานวิศวกรรมนั้นก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างแบบถุงลม หรือจะเป็นแบบ Dual Camber ที่จะมีระบบเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถแปรผันตามสภาพถนน และปรับให้การขับขี่นั้นดีขึ้นกว่าเดิมก็ย่อมได้ รวมถึงติดตั้งโช้คอัพไฟฟ้า และมีระบบเลี้ยว4ล้อมาให้อีกต่างหาก ส่วนระบบเบรกนั้นแน่นอนว่าก็จะมีจุดยึดอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นทำให้เบรกดีขึ้นกว่าเดิม รวมถึงพวงมาลัยที่จะมีการปรับจูนให้การตอบสนองนั้นดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนสำหรับทางเลือกของ Panamera โฉมใหม่นั้นก็จะมีให้เลือกถึง 3 รุ่นก่อนก็คือ Panamera Panamera 4 และ Panamera e-Hybrid ส่วน 4 รถนั้นบอกเลยว่าทางเลือกค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเกิดให้เล่านั้นโอ้โห น่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เอาเป็นว่าไปดูในที่เว็บ Porsche ได้เลย สามารถ config ได้ตามใจชอบ แถมมีเฉดสีเยอะพอๆกับสีของไฟ Ambient Light อีก อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทยนั้นต้องมาลุ้นราคาว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ และพอเปิดราคาปุ๊บ แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงไหน พร้อมกับส่งมอบรถตอนไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ และแน่นอนว่าตามสไตล์ของ Porsche จะไม่หยุดเพียงแค่ 5 รุ่นนี้แน่นอน จะมีเวอร์ชันไหนงอกออกมานั้น เดี๋ยวมาเล่ากันในภายหลังครับ